ใช่แล้วเสื้อสีน้ำเงินเด่นเนาะ แต่
แอดเลย
แต่มันตากแดดไม่ได้ตากแดดแล้วมันซีด ตากแดดมันจะออกแบบ
เอ้ย ทั้งเดียว
ใหญ่ๆเลย นะขอบคุณอู่ช่างแยมทะลอกกองโคกสะอาดนะครับผม สนับสนุนเสื้อชุดใหม่สีสันสดใสมองเห็นระยะแปดสิบกิโล เดี๋ยวใส่ใส่เป็นนางแบบก่อนเขาเลยใส่เป็น
ใส่ใส่
นายแบบ
ใส่ใส่
อีเบอร์ L เองอ๋อเอง เอง
L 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 L
อ่ะใส่ดูสิใส่โชว์สินี่ถอดถอดเสื้อเก่าออกก่อนนะ
เยอะ
เออเออ แมวทองด้วยเวลาถอดสาวๆจะได้เห็นซิกแพค เออ
ไขมันล้วนๆ
โอ้เสื้อเนี่ย
แหมบุหรี่บุหรี่ออกก่อน โอ้ยออกก่อน
ใคร อยากได้ครับสนใจติดต่อช่างแย้มนะครับผม
อันนี้ไม่ทั้งกระสอบ
มันไม่ใช่นะฮะมันไม่ใช่ของ ส่วนตัวของผมนะครับมันเป็นของช่างแย้มนะครับที่ ให้งบสนับสนุนมาทำนะครับผม นะผมชุดนี้ก็จะเป็นใส่ชื่ออู่ช่างแย้มนะเพื่อลดลดดราม่านะครับปกติผมจะใส่ผู้สนับสนุนทุกท่านอย่างเช่นรุ่งทางซิ่งเนี่ย สาวาโมนะครับ ที แซด เอ็ม นะของพี่นรงค์เนี่ยอันนี้ลดดราม่าเพราะว่าทุกเสื้อทุกตัว เออเท่ละขึ้นเลยแล้วอดขึ้นเลย ขึ้นเหมือนโคมเลยซอสกู้หรือขาวเลยขาวทันทีเลยเออมันเด่นเนาะ ทุกทีผมจะใส่รุ่งทางซิ่งนะเพื่อเป็นเกียรตินะเพราะว่าช่างรุ่งนะครับ
แต่มันเด่นอยู่ตรงนี้มันเด่น เด่นเด่นตรงนี้
สนับสนุน
เอ้ย
ในด้านทำสีรถยนต์แล้วมีดราม่าพ่อค้าไส้กรอกเนี่ยผมรู้ว่าคนไหนนะครับมาพูดนะฮะที่หน้างานบ้านประทุนนะครับ ตอนวันที่สองมกราบอกว่า เนี่ยหน่วยหน่วยสิบสองล้อนะครับเป็นของเสียรุ่งนะไม่ใช่ของเสียเล่งนะครับเดี๋ยวเสียรุ่งจะยึดคืนเนี่ยอย่าให้รู้ว่าไส้กรอกคนไหนนะครับเพราะว่า ไปพูดให้แฟนคลับบ้านประทุนฟังซึ่งวันที่สองหรือสามมกราจะเป็นอีกหน่วยที่ไปฉายไม่ใช่นันทวันนะครับ
เฮ้ย เขา
ผมก็เลยลดดราม่านะครับก็เลยนี่ใส่แต่ชื่อช่างแย้มเนี่ยอย่างเงี้ย
ยาเพื่อนผัวพี่ไปพี่อยากได้เสื้อ
นี่ฮะ
สักพักขอบดำดำเลย
ทำอะไร
เออเดี๋ยวนะเลือกเลือกคนละตัวแล้วเอาไปใส่เลยเดี๋ยวจะถ่ายรูปเดี๋ยวถ่ายรูปเฮ้ยทำไมมันดูมันดูขึ้นดีเนาะมันดูสะท้อนแสงเลยเนาะ
ไม่ใช่หรอกอยู่ที่กล้อง
นี่
แต่เสื้อมันสวยจริงนะ
นี่นี่เอาแบบทำแบบนี้ดีกว่าใส่นันทวันภาพยนตร์นี่นี่ฮะนะ นี่ฮะ
นี่ของหลวงนะเนี่ยนี่ของหลวงนะ ห้ามแต่ต้องของหลวง
เอานะจับเบอร์อะไรฝนใส่เบอร์อะไรเอาไปเลยเลย
เอ็ม ไม่เอาบอก
เอาเลยเอาเลยเอาเลยใส่เลยเรา เดี๋ยวถ่ายรูปเราสร้างภาพหน่อยวันนี้ ฮะ
เสาเสทีมงานอีกแล้ว
L
อ๋อเด็ดแต่โอ้ยกันผู้สนับสนุนสั้นมาเปลี่ยนเมนคันขมาดนะ
แต่นี่ของ
ถ้าของผม
ใจเขาใจ
ผมทำผมทำรอบเดียวเลยทำแล้วผมทำแล้วขาดทุนเพราะว่าส่วนมาก จะให้ฟรี เลยเลิกทำอีกเลยนะเหมือนเฮียกับเจเหมือนกันนะครับส่วนมากแกทำส่วนมากแกจะให้ฟรีก็เลย
ลองไปเอานู่น เอาอยู่รถกู
เอ็กซ์ แอล เฮ้ยยาวยาว เอ็กซ์ แอล เลยเอง นี่ เอ็กซ์ แอล นะ
สรุปผู้ชายแก้ผ้า
เดี๋ยวผมก็เลยลองเอาสีน้ำเงินมาด้วยครับเอาสีน้ำเงินมามันจะขึ้นไหมโอเคสีน้ำเงินก็ขึ้นสวยนะฮะ
มีเอ็มไหมพี่รุด
ฮะ
ดูผู้ชายแก้
พี่ทำแต่ L L
แก้เสื้อเฉยๆไม่ได้แก้ผ้า แก้ข้างล่างให้ดู
พี่ทำมาแค่ L กับ เอ็กซ์ แอล อะไรไม่ได้สั่งมาหลายไซส์ เออ เทเลยเทเลยเราใส่ใส่กระสอบใหม่ก็ได้เทเลยอ่ะ อ่ะได้เลือกไปยัง อืม
อืมมันเยอะจังวะ เดี๋ยวรวง
มารอบนี้หนึ่งร้อยตัวครับผมนี่
นี่อย่างนี้ถอดเสื้อได้คนอย่างนี้
นี่ ฮะ
คนละสองไปเลยไป
เคยเคยเคยทำให้ให้ร้านไอ้ พิมพ์ลายเขาทำให้ดูเขาไม่สนใจนะก็เลยไม่ไม่สนใจก็ไม่ทำก็ได้วะนี่เราสกรีนแบบโบราณก็ได้ยาพิษยาต้องใช้แขนยาวไอ้นั่นน่าจะเป็นไซส์ที่พี่ ทำพิเศษต่างหาก เออเพราะว่าแขนสั้นมีประมาณตัวสองตัวเนี่ยแหละ
เอาคนละสอง
เออเนี่ย
จะได้แค่สั้นอ่ะ อีกตัวหนึ่งนะ
มียุไม่ยาวมากพอดี
มันได้อยู่นะคนละสองตัว
อ่ะเร็วเร็วเร็วอ่ะอ่ะนะ ให้พวกพี่แปะนะให้พี่แปะมาออกไป
ไปดิมาดิ
อ่านี่นี่ไซส์ไซส์ตะปืดครับต้องสั่งอีกคนละร้านเนอะ ต้องสั่งพิเศษ
เนี่ย อันนี้มันเข้าใจแล้วจะจัดอะไรเกี่ยว
ได้แบบ อ๋อสเปีย
อันนี้อันนี้อะไร ดอกไม้ห้าดอกนี่ยังไง
ของเส้นไหว้
อ๋อตรุยปรำบาทตรุยปรำ
โอ้ยปรำเนาะ
บาทบาทคันห้าบาท
อ๋อโดยดังนั้นเข้าใจแล้ว
บาทบาทคันห้า
ทูบเก้าดอกเทียนสองเล่มบุหรี่หนึ่งซอง
ครับ
น้ำแดงเนาะน้ำแดงสองขวดเหล้าขาวสองขวดนมซองหนึ่งซองดอกไม้
อีกเอาไป
ขอทูบเนาะ
ไม่เสียยามั้งนี่
ครับ
เป็นตรุย
บาทบาทเตือนตรุยหน่อย
หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท
บาทบาทนะฮะ
จะได้จัดนะ
หนึ่งร้อยหนึ่งร้อยตัวครับผม หนึ่งร้อยตัวครับใครสนใจก็ติดต่อช่างแยมเองนะครับผมผมผมไม่ได้ขายนะ นะไม่ได้ทำขายครับทำมาให้ฟรีกับพนักงานทุกคนนะครับ ไม่ได้มีไว้ขายเสื้อชุดนี้ครับ
อะไรนะสัญญาไหม
อยาก ติดต่อช่างแยมครับเผื่อช่างแยมจะให้ฟรี
เรียกพี่เล็กมาดิ
เอ้ยข้างหลังสะท้อนแสงนะเอ้ยทำไมเสื้อมันดูมันสว่างเนาะ ถ้าพิมพ์ลายมันไม่สว่างแบบนี้เนาะ มันก็มีดีมีเสียเนาะแต่พิมพ์ลายมันก็จะสวยไปอีกแบบหนึ่ง แต่อย่างนี้มันดูสว่างดูสะท้อนแสง นี่ครับขอบคุณร้านสกรีนรินซ่าครับผม อาจารย์ เนี่ยอาจารย์รินนะครับจากสนมนะนานวลสนมนะฮะ แฟนคลับนันทวันในวันนี้ครับ
ขึ้นป้ายกันอยู่
จะสกรีนช้าไปจะสกรีนช้าเพราะว่าต้องใช้เวลาที่ วันหยุดจากการสอนวันธรรมดาครับสกรีนได้เฉพาะวันช่วงเวลาหยุดก็เลยช้านิดหน่อย ทำไปประมาณเดือนกว่าเบอร์ เอ็ม บ่
ไม่รู้
เบอร์ เอ็ม น่าจะแขนสั้นนะเพราะว่าพี่พี่สั่งเผื่อลูกช่างแยมนะ นะต้องแกะดูสิ
ไม่รู้แขนสั้นหรือแขนยาว สั้น
สั้นสั้นสั้น
โอ้ยาวตัว
ยาวยาว
ยาว
อันแรกว่ะถ้าเอาเบอร์ M ดูซิยอดมีเบอร์ M อีกไหม
เบอร์ M ผมใส่มาได้ดูดูเล็กไปเลย นี่มันไปไหนป้ายมันไปไหน
มันก็ถ้าใส่ ผู้หญิงเขาจะมองนะผู้ชายคนไหนใส่เสื้อเบอร์อะไรมันก็ขนาดเท่านั้นแหละเนาะ
นี่เบอร์ M
ใส่เสื้อเบอร์เล็กมันก็เล็กตามเสื้อเนาะใช่ไหมไอ้บน
แขนสั้นแขน
วันนี้พบกันในบ้านบึงนะครับบึงนครตำบลบึงนะครับ
อันนี้แขนสั้น
นะ เอเองเองแก้มายังไงก็พับใส่คืนอย่างนั้นว่าอะไรไปชมูลชมูหรือโนสงสัยจะพับไม่เป็นหรอมั้งนี่เออ มามาใส่ใส่นี่เดี๋ยวพี่พับเองพับให้เหมือนแบบเสื้อเจ๊กขายตลาดนัดว่าเองไปชมูลนะมันเสื้อ
ไม่เคยเห็นเรา
มันเสื้อมือสองครับ
ผมไม่เคยเห็นเรา
อืม
เบอร์ M
นะครับเราใช้ทีมงานเลือกครับไม่ต้องทีมงานไม่ต้องออกกระตังสักบาทครับนะช่างแยมออกให้ทุกบาททุกสตังค์ครับผม
ไปเบอร์ M
<laughs> ทุกทีจะมี Perfect Sound ออกสตังค์ใน Perfect Sound ออกให้ห้าร้อยแค่นั้นเอง
อันนี้ก็เบอร์ M เหมือนกัน
ประหยัดเลย <laughs> เอาไปให้ถือไปให้พวกพี่เล็กฝน
เบอร์ L
ฝน
L L เอามา
อ่าตะก๊อบใช้เบอร์อะไร
น่าจะ
M
นี่ L
ติดมุ้ยนู่นติดมุ้ยติดมุ้ย
อืม
L
พงอ่ะพง
ไปแล้วสามตัว
อืม
ของเท่เทว่ะ
ของแท้ครับไม่ใช่มือสอง นี่ฮะส่วนในด้านนะฮะ ระบบเสียงบรรยากาศค่อนข้างร้อนนี่ด้านจอและระบบเสียงก็เหลือเสียงกลางครับผมยังไม่ได้ขึ้นครับ ร้านค้าก็เต็มพื้นที่ครับผมร้านค้าน่าจะมาจากจอมพระ ออกมาจากจอมพระมา มีงานที่จอมพระ นี่ครับสนามโรงเรียนที่เก่าที่เดิมเนี่ยครับ หันหน้าไปทาง ทางเข้าหมู่บ้านทิศตะวันตก เออเสื้อลอยเลย <laughs> เยอะ เด่นเลยนะรถสิบสองล้อเนี่ยรู้เขาไม่รู้บ่
เราไม่รู้ว่าเด็กสิบสอง
อาจจะไม่ได้สกรีนหลายจุดหน่อยเพราะว่าแค่ทำบล็อกสิบสองล้อก็ใช้บล็อก ใช้บล็อกเยอะครับ แค่รถนี้คันเดียวใช้บล็อกประมาณหกตัวครับนี่ครับ สกรีนพื้นสกรีนสีไล่สีครับ มันจะแพงตรงบล็อกนี้นะครับนี่ ก็เลยไม่ได้สกรีนหลายหลายจุดครับถ้าสกรีนหลายจุดค่าสกรีนก็จะแพงขึ้นนะ ก็เอาแบบนี้ครับผม นี่เน้นรถสวยๆหน่อยนี่ ก็เป็นแนวทางค่าสกรีนก็ หนักเอาอยู่ครับผมเพราะว่าบล็อกมันเยอะใช้บล็อกเยอะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมด้วยนะครับ สำหรับลุยงานช่วงหน้าร้อนนี้ครับเสื้อทีมงาน เดี๋ยว ค่อยทำเพิ่มครับอันนี้ก็คือช่างแย้มสนับสนุนมา ครับผมเดี๋ยวเราค่อยทำเพิ่มให้ทีมงานได้ใส่หลายๆตัวหน่อย นี่ฮะ จะได้มีข้ออ้างในการอาบน้ำเพื่อจะได้เปลี่ยนเสื้อใหม่ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ใส่เองพี่จะแยกเบอร์ไว้ด้วย นะเอาไปทุกคนแล้วบ่ อัด
โทรศัพท์ออกปะ
นะครับ
ไปใส่ตอนเย็นอาบน้ำตอน
ร้านค้าเต็มพื้นที่แล้วครับ ร้านค้ามีแถวหนึ่งแถวสอง ขอบคุณท่านนะขอบคุณทุกการรับชมนะครับ นี่ครับ งานบ้านบึงนะครับโรงเรียนบ้านบึงนะฮะตำบลบึงอำเภอขวาวสินรินทร์ครับกิโลเมตรที่ยี่สิบสองถ้ามาจากสุรินทร์นะครับผมวิ่งเข้ามานะครับเกือบจะถึงจอมพระนะครับผม มองขวามือครับก่อนถึงจอมพระสองกิโลครับ บ้านบึงนะครับหรือว่าหลายท่านก็เรียกติดปากว่าบ้านบึงนครก็หมู่บ้านเดียวกันนะครับแยกหมู่กันนะครับบ้าน บึงไปใส่ เอ็กซ์ แอล ที่ไหน พอรู้ว่าพอรู้ว่าไอ้คนใส่เบอร์ใหญ่ก็จะใหญ่ตามเบอร์มันจะเปลี่ยนใส่ เอ็กซ์ แอล เลย ปกติใส่แต่ M ไม่ใช่บ่หามน้อยก็ใส่ M เนาะหามใหญ่ก็ใส่ เอ็กซ์ แอล แต่ปืดใหญ่สุดเนี่ยใส่ เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล เนี่ยแต่ปืดนี่ ใหญ่สุดๆเลย
ตัวไง
พี่ว่าพี่ทำ สาม เอ็กซ์ แอล ให้แต่ปืดนะ มีกี่ตัววะ
ใหญ่แต่ตัว L
เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล โอเค ครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้พบกันบ้านรนเดงครับผม อาจจะมีการแจกเสื้อชุดนี้ให้แฟนคลับครับในงานเดี๋ยวคืนนี้ว่าจะแจกสักตัวหนึ่งไหม
จัดไปครับ
แจกสักตัวหนึ่งทำมันทำยังไงดีถึงจะแจก เฮ้ยไม่แจกหรอกเราใส่เอาเองทั้งหมดเลยเนาะ <laughs>